สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Grandma Various วันนี้คุณยายพาท่านผู้ชมมาพบกับกล้วยไม้แสนสวย ดอกใหญ่มากเลยค่ะเนี่ยค่ะ ช่อก็ใหญ่ค่ะ สีสันสวยสดใส แล้วก็บานทนเป็นเดือนเลยนะคะ เป็นที่ชื่นตาชื่นใจแก่ผู้ปลูกแล้วก็ผู้พบเห็น กล้วยไม้ตระกูลแวนด้าค่ะ จริงๆแล้วแวนด้าเนี่ยมีหลากหลายสีมากเลยนะคะ แต่ว่าของคุณยายต้นนี้ก็คือแวนด้าพัชระดีไลท์สีม่วง ลายก็ม่วงค่ะเนี่ยค่ะ ดอกสีม่วง ลายก็ม่วงเข้มนะคะ ดอกใหญ่สวยมากเลยค่ะแวนด้าเนี่ยเป็นกล้วยไม้รากอากาศ 100% นี่ค่ะ รากอากาศ 100% เลยค่ะ ไม่ต้องการวัสดุปลูกนะคะ คุณยายมีเทคนิคเลี้ยงแวนด้าให้ออกดอกทั้งปี ดอกใหญ่ ใบเขียวสดใส แล้วก็รากพุ่งๆแบบนี้เลยค่ะ ประเด็นแรกก็คือว่าให้น้องเนี่ยโดนแสงแดดรำไร หรือว่าโดนแดดช่วงเช้า อย่าไปไว้ที่แดดจัดๆนะคะ ประเด็นที่2ก็คือบริเวณที่แขวนน้องไว้เนี่ยต้องมีอากาศถ่ายเทได้ดี ประเด็นที่3ก็คือว่าเนื่องจากว่าน้องเนี่ยเป็นกล้วยไม้รากอากาศ 100% ไม่มีวัสดุปลูกเลยค่ะ ดังนั้นจึงต้องการน้ำมากเลยค่ะ ต้องการมากเป็นพิเศษเลยค่ะ การรดน้ำเนี่ยคุณยายก็ง่ายๆเลยค่ะ เอาสายยางค่ะ เปิดจากก๊อกน้ำเอาสายยางฉีดเลยค่ะ โดยระยะเวลาในการฉีดน้ำเนี่ยครั้งหนึ่งก็ประมาณ 20-30 วินาที วันหนึ่ง2ครั้งค่ะ คือช่วงเช้าครั้งหนึ่ง ช่วงเย็นครั้งหนึ่ง แต่ว่าถ้าท่านผู้ชมเนี่ยไม่มีเวลาจริงๆ อย่างน้อยก็ลดวันละครั้งค่ะ ถ้าได้น้ำไม่เพียงพอน้องจะโทรมค่ะ แต่ว่าเวลาลดน้ำเนี่ยอย่าให้โดนดอกนะคะ ช่วงที่น้องมีดอกอย่าลดน้ำให้โดนดอกนะคะ เพราะว่าดอกจะร่วงเร็วค่ะ ถ้าไม่โดนน้ำนี่อยู่ได้เป็นเดือนๆเลยนะคะ ประเด็นสุดท้ายก็คือการให้ปุ๋ยค่ะ คุณยายใช้ปุ๋ยสูตรเสมอ 13 13 13 หรือว่าออสโมโคสนะคะ โดยคุณยายใช้ถุงค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นถุงที่ได้มานะคะ เขาใส่ของชำร่วยมา คุณยายก็เอาออสโมโคสใส่ลงไปค่ะ แล้วก็วางไว้ที่โคนต้น หรือถ้าท่านผู้ชมไม่มีถุงใช่ไหมคะ อันนี้เป็นเศษผ้า ก็เอาเศษผ้าก็ได้ค่ะ เอาออสโมโคสใส่ อันนี้คุณยายก็ใช้มัดปักถุงนะคะ แล้วก็วางไว้ค่ะ เสร็จแล้วเวลาที่เรารดน้ำใช่ไหมคะ เราก็ฉีดน้ำให้โดนปุ๋ยค่ะ ปุ๋ยจะค่อยๆละลายไหลลงมาทุกครั้งที่เรารดน้ำทำให้กล้วยไม้ของเราเนี่ยได้รับปุ๋ยอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอเลยค่ะ เทคนิคทั้ง 4 ข้อที่คุณยายใช้เนี่ยก็จะทำให้ได้แวนด้าออกดอกใหญ่ๆสวยๆแบบนี้ตลอดปีเลยค่ะ ต้นแข็งแรงค่ะ ใบก็เขียวสด แล้วก็รากท่านผู้ชมเห็นรากใช่ไหมคะ รากก็เจริญงอกงามดีค่ะ ลองนำไปใช้กันนะคะแวนด้าของท่านผู้ชมก็จะสวยชื่นตาชื่นใจแน่ๆค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ